ามสี่
เจอกันอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้คุยนะ มีคนทักว่าทำไมคุณแนน หรือพี่ฟ้าใสทำไมหน้าใสจัง วันนี้เนี่ยนะคะเรามีนวัตกรรมใหม่นะคะเป็นเรียกว่าเป็นโอท็อปก็ได้นะอ่ะก็คือเรามีสบู่มหัศจรรย์นะ ซึ่งทำให้หน้าขาวใสไร้ริ้วรอยถอยวัย ก็คือวิงวิง มานำเสนอนะคะ ก็ใช้ล้างหน้า แล้วทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มีริ้วรอย ไม่มีสิวฝ้าสดใสเห็นไหม ก็คนก็ถามคุณแนนทำไมหน้าใสขนาดนี้วันนี้หน้าสดนะคะ จะบอกให้ใช้วิงวิงค่ะ ชื่อดีนะวิงวิงอ่ะมาอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า Soft Smooth Soft Smooth นี่อะไรรู้ไหม เวลาคุณมีแผลเป็น คุณมีสิว ผิวไม่ดีโดนแดด หรือเรียกว่าเป็นอาหารผิวละกันนะคะเราใช้ตัวนี้เลย Soft Smooth ใช้กับถูตัวนะ และตัวคุณจะไม่มีริ้วรอย เรียกว่าใช้ก้อนเดียวเนี่ยเห็นผลแต่ให้ดีเนี่ยก็ต้องหลาย ๆ ก้อนหน่อย แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าประสิทธิภาพดีคุณก็ลองซื้อไปใช้นะ ก็ปกติแจกค่ะ แต่ตอนนี้ขอขายนะคะ โทรเข้ามาสิบสายแรกราคาพิเศษค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ พูดดีไม่ขายค่ะ แจกฟรีนะ นี่คือสบู่มหัศจรรย์นะยี่ห้อวิงวิงกับ Soft Smooth ค่ะ มาใส ไรริ้วรอยแอบเบลหน่อย บ๊ายบาย